ได้เลย นี่มาอยู่แปลงน้องแจมนะครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าหินอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับนี่เจ้าของสวนน้องแจมหรือว่าเสียแจมนะครับผม
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
ไอ้ยะ อันนี้แปลงนี้ก็จะมีดอกรุ่นน้องนะที่เป็นรุ่นมะเขือพวงกลางนะก็จะเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระยะที่ดอกหอมดอกบานแล้ว แปลงนี้ ดอกบานเจอฝนตั้งแต่วันที่20เนาะ วันที่20จนถึงวันที่25เลย
ห้า
ดอกบานเจอฝน5วันเต็มๆส่วนใหญ่ก็
5วันเต็ม
เป็นหางแย้ขาวแล้ว ช่วงนี้ช่วงก่อนดอกบานน้องเจมทำอะไรบ้างแล้วนะครับที่เราฉีดไปที่ดอกตอนช่วงดอกหอม
ฉีดแล้วฉีด
ก็เป็นแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนโบรอนเดียว แล้วก็น้ำตาลทางด่วนแล้วก็อะมิโนเนี่ย
นะครับก็
พวก ใช่ครับ
ช่วยให้เกสรนะครับฉีดโบรอนเดี่ยวช่วยให้เกสรตัวเมียมีน้ำเลี้ยงเยอะขึ้นดอกฟูขึ้นแคลเซียมโบรอนนะครับก็ช่วยในเรื่องของให้ละอองเกสรนะช่วยฟูขึ้นช่วงหลังจากฝนตกถ้าเราฉีดแคลเซียมโบรอนเข้าไป ช่วยนะครับละอองเกสรตัวผู้ก็จะมีการฟุ้งมากขึ้นเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วพวกละอองเกสรตัวผู้นั้นจะมีการนะครับจับตัวกันเป็นก้อนไม่ค่อยฟุ้งนะครับแคลเซียมโบรอนกับโบรอนเดี่ยวก็จะช่วยได้มากนะครับถ้าเราเตรียมตัวมาก่อน แล้ว ช่วงนี้ที่ว่าดอกบานหลังจากดอกบานฝนหยุดไปน้องแจมทำอะไรแล้วบ้างครับตอนนี้
เพิ่งฉีดยาเมื่อวาน
ฉีดยาเมื่อวานนะก็จะเป็นพวก
มีอะมิโนออกซินแล้วก็ แคลเซียมโบรอน
ก็จะใช้แคลเซียมโบรอนไป200ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับแล้วก็เป็นโบรอนเดี่ยว200ซีซีเหมือนกันเนาะหรือว่าใช้100ซีซี
โบรอนเดียว ใช่ ครับ โบรอนเดียวใช้100 ซีซี
ใช้100ซีซีนะครับแล้วก็จะเป็นออกซิน40หรือ50นะครับเมื่อวาน
ใช้40ครับ40
40ต่อน้ำ200ลิตรนะครับเนี่ยก็ฉีดไปแล้วเป็นช่วงหางแย้ขาวเดี๋ยวเราเดินไปดูต้นที่ว่าดอกบานกันเยอะๆบ้างดีกว่า ก็ ช่วงหางแย้ขาวตอนนี้นะเป็นช่วงที่ toxic ที่สุดแล้วสำหรับช่วงที่มีเกิดการฝนตกต่อเนื่องกันหลายวันโอ้โหต้นนู้ดอกบานหมดแล้วช่วงหางแย้ขาว ก็ฝนตกหนักมากถึงขนาดว่าดอกมันร่วงออกมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเป็นดอกที่ปริแตกแล้วก็ร่วงลงมานะครับแต่ว่าแปลงนี้เราจะมีการให้น้ำตอนช่วงก่อนฝนตกก็คือ20 นาที
20ครับ
เว้น1วัน
เว้นวัน
น้องแจมจะให้20 นาทีเว้น1วันถือว่าเตรียมรับฝนได้อย่างดีมากนะครับเพราะว่าของน้องแจมจะเป็นหัวน้ำ3หัวนะครับเป็นหัว600ถึง800แต่น้ำออกจริงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ300ถึง400นะครับเพื่อนๆ ก็มีการเตรียมรับมือสำหรับฝนมาอย่างดีนะครับดอกก็เลยไม่ค่อยร่วงมากเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นบนต้นนะครับก็จะยังเห็นดอกอยู่เป็นจำนวนมากนะครับว่ามีดอกอยู่บนต้นเป็นจำนวนมากถือว่า น้องเจมทำได้มาตรฐานมากเลยนะครับเรื่องของการให้น้ำ เตรียมความพร้อมต้นนะครับสำหรับรับฝนหลายวันเป็นอย่างดีนะครับก็มารอลุ้นกันว่าช่วงหางแย้ขาวตอนนี้นะครับจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีรุ่นพี่ที่เป็นหางแย้เริ่มไหม้บ้างแล้วนะครับก็เนี่ยครับ ดอกก็มีการแต่งไว้คืบไว้คืบไว้คืบในหลายๆกิ่งแล้วนะครับก็จะเว้นช่วงเว้นช่วงไว้ซามสวยแล้วนะครับเพื่อนๆก็มารอลุ้นรอแต่งกันอีกทีว่ามันจะติดลูกมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็แปลงนี้ของน้องเจม ได้ข่าวว่ามีการแตกใบอ่อนมาก่อนหน้านี้ด้วยแต่ตอนนี้ใบเริ่มกลางแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้น้องเจมทำอะไรไปบ้างนะครับ ฉีดช่วงใบอ่อน
05234แล้วก็ เดี๋ยว
พอใบกลางแล้วเราค่อยเติม0 2 3 4บวกเมกเนาะใช่ไหมครับ
มาเติมเมกรอบสอง
มาเติมเมกรอบสอง
ฉีดให้มันกลางก่อนฉีดให้มันกลางก่อน
ใช่เพราะถ้าใบไม่กลางเราฉีดเมกไปมันก็
ใช่ไม่ได้ประโยชน์มันยังไม่กลางที
ไม่ได้ประโยชน์นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่นี่แล้วแต่ว่านี่แหละมารอลุ้นว่าฝนที่ตกมารอบนี้ <laughs> ใบมันจะไหลไหมนะครับแต่ว่าเรามีการดึงใบมาก่อนหน้านี้นะครับเปอร์เซ็นต์การแตกยอดก็ค่อนข้างน้อยนะครับดูจากขั้วปลิงที่ ปลายใบแล้วนะครับก็ยังนิ่งอยู่ยังไม่ขยับในหลายๆกิ่งหลายๆต้นนะครับก็จะมีแค่บางกิ่งบางต้นเท่านั้นเองที่มีการขยับเพราะว่าน้องเจมเขาได้มีการเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็มารอลุ้นเอานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่น้องเจมพาเดินชมหน่อยได้ไหมครับ
เดินดูเลย
เดินดูเดินดูนี่เราจะพูดภาษากลางหรือว่าภาษาอะไรเราก็ยังดูขำๆนะ
พูดกลางมั้งพูดใต้มั้ง
นี่รุ่นใหญ่ก็จะเป็นหางแย้ขาวแล้วดอกโรยแล้วนะครับผมก็เมื่อวานได้มีการฉีดพ่นไปนั่นเองที่กล่าวมาในคลิปข้างต้นนะครับ
บ้านฝนตก
ดอก บานฝนตกไม่รู้จะรอดไหมแต่ว่าเราได้มีการเตรียมพร้อมมาอย่างถึงที่สุดแล้วที่สุดแล้วก็เหลือแต่ สภาพอากาศที่จะเป็นใจให้เรานะครับนี่เห็นว่าดอกข้างล่างนี่ ร่วงเยอะแล้วนะครับนี่ดอกปริแตกร่วงแต่พอเงยมาดูข้างบนแล้ว โอ้แม่เจ้าข้างล่างนี่ถือว่านิดเดียวไปเลยนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับน้องก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็นี่ครับจะมีตั้งแต่ หางแย้ไหม้นี่นะครับหางแย้เขากำลังไหม้แล้วรุ่นอันนี้จะเป็นรุ่นพี่จะบานก่อนฝนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่เป็นหางแย้ขาวนะครับก็จะมีปะปนแซมๆอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนั่นเองนี่หางแย้ขาวนะครับดอกเพิ่งโรยดอกเพิ่งอะไรไปนะครับก็มีหลุดร่วงบ้างเล็กน้อยตามสภาพนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังดีที่เรารูดแล้ว <laughs> ไม่หลุดหมดทั้งกิ่งนะครับบางแปลงหลุดหมดทั้งกิ่งร้องไห้จ้ากันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ถอยน้ำมาก่อนที่ฝนจะตกเนาะ
ครับ
ถอยน้ำวันเว้น2เว้น3ตอนช่วงดอกหอมนี่ร้องจากร้องจากกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเราเตรียมความพร้อมได้อย่างดีเรื่องของการให้น้ำเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนแล้วก็พวกเพลี้ยไฟ ไม่เห็นเลยนะครับเพลี้ยไฟไม่มีเนาะ
ที่เรียบร้อย
ฉีดเรียบร้อยไม่เห็นเพลี้ยไฟสักกระตัวหนึ่งนะครับที่ดอก ที่แปลงอื่นเพลี้ยไฟเริ่มเข้าหมวกดอกร้องจ้ากันบ้างแล้วแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับหลังจากหมวกดอกหลุดแล้วนะครับเราค่อยมาฉีดพ่นตอนที่ ดอกโรยหมดแล้วก็ถือว่ายังควบคุมได้ทันในระดับหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าการที่ปล่อยให้เพลี้ยไฟเข้าหมวกดอกมันอาจจะทิ้งน้ำหวานให้แล้วก็เป็นที่สะสมของแหล่งเชื้อราได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับเจ้าของสวนสุดหล่อของเราไอ้ยะ เอาละเดี๋ยวก็จบคลิปไปประมาณเท่านี้นะครับก็พูดกันได้ความรู้กันไปบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดูไปนะครับว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงกับเรื่องของใบอ่อนกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะมีการแตกใบอ่อนรุ่นหลังมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูแล้วอันนี้น่าจะแตกช่วงหลังฝนแต่ว่าจะเป็นกิ่งที่ว่ามีดอกปริมาณน้อยนั่นเองการเบ่งอาหารของเขาเลยมีการเบ่งอาหารแย่งกันไปมาระหว่าง กิ่ง ระหว่างใบกับดอกนะครับส่วน กิ่งนี้นะครับก็มีการแตกใบอ่อนน้อยนะครับเพราะว่ามีการแย่งอาหารจากดอกมาเยอะแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ไว้รับชมรับฟังกันว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะมาถ่ายทำให้ดูที่สวนน้องแจมอีกรอบนึงว่ามีการ หลุดร่วงหรือติดดีไม่ดียังไงนะครับจากที่ทำไปก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าพระเจ้าไม่ให้อภัยเราตั้งแต่ฝนตกมา5วันติดแล้วนะครับผม
ไม่เข้าข้างแต่ฝนตก
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม